สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันยามเย็นนะครับ ที่บ้านผมตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ฝนก็เพิ่งตกนะครับ แล้วก็ เป็นฝนที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ชื่นใจมากเลยนะครับ นึกว่าจะแล้งยาวเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ แต่อยากจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์นะครับไอ้เจ้าเชื้อไวรัสโควิดตัวนี้นะครับ ซึ่งเรื่องที่จะมาพูดคุยเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ ตรวจจับไข้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านสะดวกซื้อนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมเห็นเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยครับ ซึ่งผมอยากจะพูดคุยมา ตั้งแต่เห็นข่าววันแรกแล้วนะครับ แต่ว่า ก็พอดีมาสะดวกนะครับ ก็เลยมาพูดคุยวันนี้กันนะครับ เกี่ยวกับข่าวที่ผมเห็นใน YouTube นะครับ ที่มี ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ่มน้ำลายใส่ นะครับ พนักงานของร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งออพอผมเห็นแล้วเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกนะครับว่า เอ๊ะ ทำไม ถึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้นะครับ แล้วก็มีความสลดใจนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับคนไทยด้วยกันที่ทำ พฤติกรรมแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ ไม่โทษใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับ การที่เข้าไปใช้บริการร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ มีพนักงานพนักงานหน้าร้านเนี่ย นะฮะ จะต้องขอเราตรวจโดยการใช้เครื่องมือเนี่ยยิงไปที่หน้าผาก ของเรานะครับ ประเด็นที่จะพูดเนี่ยนะครับก็คือ อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมจะพูดไป ถึงพนักงานที่ทำหน้าที่อยู่นะฮะ ตรงนี้ผมก็มีความเข้าใจนะครับว่าการ ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ มากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอยากจะไปทำหรอกครับ <laughs> ไอ้ที่ไปอยู่ใกล้ชิดคนที่เราไม่รู้จัก แล้วก็มีภาวะ การติดเชื้อระบาดกันแบบนี้นะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่า ยังไงคุณก็ ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ คุณได้รับมอบหมายก็อยากจะฝากว่าอยากให้คุณเนี่ยทำทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยความสุขด้วยความเต็มใจและก็ เดี๋ยวมาพูดกันนะครับ เอาล่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ <coughs> ทำไมนะฮะทำไม นะฮะทำไมถึง มีการถ่มน้ำลาย ผมไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวต่อนะครับ เพราะผมพอผมเห็นหน้าหน้าหน้าข่าวก็เลื่อนเลยนะครับ แล้วก็มาคิดกับตัวเองว่า เอ๊ะ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ อ๋อ มันเป็นเพราะ การที่คุณจะ เอาเครื่องมือไปตรวจจับนะครับ ที่ศีรษะของใคร ที่หน้าผากของใครนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าคนไทยเนี่ยให้ความเคารพและให้ความสำคัญที่ศีรษะเนี่ยเป็นอวัยวะอันดับแรกเลยนะครับ อ่า ส่วนนะครับ <coughs> ผู้ที่มาใช้บริการนะครับ ณตอนนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนคงมีจิตสำนึกนะครับที่พร้อมนะครับที่จะให้คุณตรวจนะครับโดยที่ไม่มีข้อแม้อะไรเลยนะครับซึ่งทุกคนเข้าใจดีนะฮะ เออแต่อยากจะฝากนะครับเกี่ยวกับ ถ้า <coughs> คุณอยากให้สถานการณ์มันผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ย ผมขอแนะนำสองข้อนะครับสำหรับพนักงานนะฮะที่ทำหน้าที่ตรงนี้คือหนึ่งนะครับง่ายๆเลยนะฮะ รอยยิ้มนะครับ ถ้าคุณมีรอยยิ้มให้ ให้ใครคนหนึ่งซึ่ง <coughs> คุณไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยไม่เคยรู้จักเขาเลยแต่ถ้าคุณมีรอยยิ้มนะครับ มิตรภาพจะเกิดขึ้นทันทีนะครับสองนะครับ แค่คุณกล่าวคำแค่ห้าคำนะครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับแค่นี้เองครับทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งนี้เนี่ยครับที่ผมอยากจะพูดที่ผมอยากจะฝากนะครับซึ่ง <coughs> จริงๆเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับก็ อยากจะให้ช่วยเหลือแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะฮะ เร็วที่สุดได้ก็ยิ่งดีเพราะว่ายิ่งยิ่งถ้าต่างคนต่างไม่ช่วยกันก็ภาวะนี้ยืดเยื้อเท่าไหร่ประเทศเราก็จะบอบช้ำมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็อยาก จะมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้นะครับซึ่ง ก็ ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ